อัปเดตข่าวนะคะ แล้วก็ความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink กันสักหน่อยค่ะ ที่มีข่าวนะคะ ทั้งเรื่องอัปเดตโซโล่ของลิซ่านะคะ ที่ทาง Harbour Bazaar ค่ะ ออกมาให้ลุ้นนะคะ แล้วก็มีนะคะเกี่ยวกับซีรีส์นะคะของพี่ซูค่ะ ที่ดูเหมือนว่าวันนี้จะมีคนนะคะ เห็นว่ากำลังถ่ายทำซีรีส์กันอยู่นะคะ รวมถึงช่วงนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าเจนนี่นั้นจะโดนโรเซ่แซงนะคะ ในเรื่องของความนิยมในเกาหลีค่ะ ค่ะ ก็มาเริ่มกันที่นะคะโซโล่ของลิซ่าก่อนเลยนะคะ หลังจากที่ตื่นเต้นเนาะว่ามีแววค่ะว่ามาแล้วแน่ๆนะคะ ยิ่งได้เห็นลิซ่าค่ะ เดินเข้าตึก วาย จี เป็นว่าเล่นนะคะ ทำเอาบลิงทั่วโลกค่ะ ต่างแตกตื่นนะคะ ต่างคิดว่าเอาแล้วเอาแน่ๆนะ มาแน่ๆแล้วค่ะข่าวนี้ ล่าสุดค่ะยิ่งตอกย้ำนะคะ ความมั่นใจอันนี้เข้าไปอีกค่ะ เมื่อ Harbour Bazaar Thailand นะคะ มีการมาโพสต์ภาพของลิซ่าค่ะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นนะคะว่าเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ เตรียมพบกันกับโซโล่ของลิซ่าได้เลยค่ะ มารอลุ้นนะคะว่าเพลงแรกของเธอนั้นนะคะ จะสนุกขนาดไหนนะ เรียกว่าค่ะ พูดสักขนาดนี้เนาะ คงจะแน่ใจแล้วละมั้ง ดีใจจังเลยนะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่เห็น Harbour Bazaar นะคะ ออกมาตอกย้ำให้เราได้มั่นใจเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะคะ ส่วนด้านพี่ซูค่ะ ช่วงนี้ก็ยังคงเร่งถ่ายทำซีรีส์ Snowdrop นะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในกองถ่ายค่ะ ที่เอ่อเพิ่งถูกถ่ายภาพกลับมาให้เห็นนะคะ ว่าวันนี้ก็ยังถ่ายทำกันอยู่นะคะ ส่วนด้าน Brand Reputation Ranking ประจำเดือนเมษายนนะคะ ก็ออกมาแล้วค่ะ ซึ่งดูเหมือนว่าช่วงนี้สาวเจนนี่จะแผ่วลงสักนิดนึงนะคะ ซึ่งก็หลีกทางให้กับสาวโรเซ่ค่ะ ขึ้นนำขึ้นไปนะคะ คือเรื่องความนิยมในเกาหลีเนี่ย ปกติสาวเจนนี่จะยืนพื้นนะคะ อยู่ในท็อป สิบ ค่ะ แล้วก็มักจะอยู่ในอันดับต้นๆของสาวๆ Blackpink นะคะ แต่ว่ามาหนนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นเดือนที่สองต่อเนื่องแล้วนะคะ ที่โดนโรเซ่แซงขึ้นไปค่ะโดยนะคะในเดือนเมษายนนี้ค่ะ ของโรเซ่อยู่ในอันดับที่สองนะคะ ส่วนด้านของสาวเจนนี่อยู่ในอันดับที่หกค่ะ แล้วก็ส่วนพี่ซูกับลิซ่านะคะ อยู่ที่อันดับที่สิบเอ็ด แล้วก็อันดับที่สิบสี่ ตามนี้ค่ะ ซึ่งในเดือนก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเดือนมีนาเนี่ยโรเซ่อยู่ในอันดับที่หนึ่งนะคะ แล้วก็สาวเจนนี่อยู่ในอันดับที่สองนะคะอ่ะเรียกได้ว่าช่วงนี้ค่ะโรเซ่ก็เร่งเครื่องนะคะ แซงขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีการโปรโมทในเกาหลีค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ กับโซโล่ของเธอค่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า